บองลาบก็บ่ให้กูเอาไปได้เลยนะ
โอ้ยสิได้แดกบ่เนาะปลามื้อนี้
มองได้มองลาบ
มึงห่วง
ลงไปลงไป
มึงห่วงกูลงได้กว่านี่
แหน่ทางลงกับบักหลายนึงแหม
มันตูดขี้ดินใครอยู่เด้มันตูดขี้หินเด้อาจารย์
โอ้ยตีลังกาลงไปดอกซ้ำนั่นนึง
แล้วไปหาอยู่เหรอ
หาอยู่เสกระทะแล้ว
ผมมาผิดแล้ว
ว่า ว่าแตกบึ้มบึ้ม
<laughs> โอ้โห
มันเป็นได้ปลาแต่ลุ่ม
ตกตกตก
เจ้าว่า
เป็นเป็นตาได้กินใช่ไหมบอก เป็นตาได้กินใช่ไหม
แม่นดูเป็นตาได้ไหมนี่
ๆปลาแตกลุ่มๆมันว่า เจ้าของ
เอ๊ะมันเต็มเด้งเด้งเด้ง
เจ้าของที่ร่มมันคือปลาแตกลุ่ม
โอ้ ตก เออเดี๋ยวเขาแก้กลับมาทั้งนั้นน่ะ
ๆว่าว่าปลาไปที่อันเกือบไปขาหนึ่งขานั่นนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
ร้อยไปทั่วหน้าไปตัว
ได้บ่เนาะ
โอ้ตายอยู่บ่เนาะ
คือบ่เนาะพอได้ก้อยอยู่บ่
มานี่ได้กุ้ง
มี
โอ้พวกนั้นเต้นเต้นเต้นอยู่
แม่นอยู่บ่
ลงเด้งลงเด้ง
กุ้งเต้นดิ
แมนอยู่แมนอยู่
แม่นอยู่ชนะเด้อเมื่อกี้โอ้มีอยู่มีอยู่พูด
มึงยังอยู่ใช่ปะ
โอ้ขาวหลายขนาด
เฮ้ย
โอ้เด้เต้นหู หลายเติบหลายเติบหลายเติบ
โอ้มีนกกระโปงอย่าง
ว้าย ไปก้อยอยู่ว่าซั่น
โอ้
โอ
โอ้
โห
เขาโลก บาทแรก
แม่
บาดแล้วได้การอยู่
มีแต่เขาว่าเอิ้นว่าฝีมือเนาะ
เออ
มีสาอมเจ้า
เขาโลกครับผม
ดูครับ
สันสันมาสันมา
นี่มันปลาอะไร
มาลงมาเอาไหมลูกพี่
โอ้ย
เขาโลกวะ โอ้ยมา
พอแล้วมันจะคือไม่ค่าแค่ ไอ้เพื่อนยัง
โอ้ค่าขนาด ว้ายตกลงได้บุญอ่ะ
เอาเอาต้มเขาแม่
ยกขึ้นไหม
เขาโลกครับบาทแรก
บาสองบาทเบื่อบาสอง
บาทสองเมตรซีรี
โอ้โห
ตุ่มตุ่มตุ่มมาตุ่มมาเขาบ่เลือกอยู่เฮือนก็ได้หรอก
แม่นบ่
อืม เอาใบไม้ใส่ได้หลายเขาเจ้าเพราะว่าได้หลาย มากับพานตายพานจอดบูดพานแต่งมือนี่
พานปั่นเขา พานขวดเหล้าขวดเบียร์
ที่จังได๋
โอ้ยป่านมืออาชีพ
โอ้บาทเดียวครับ
โอ้เอาจะโอนให้เท่านั้นแล้วโอนมาที่ไหนแล้วไอ้เราบาทเดียว
อืม
บาท
บาทเดียว
โอนเขามาที่ไหนเหรอพี่
บาทเดียวครับ
โอ้ ได้หลายตัวเลย
พานตายครับพานตาย
สองบาทนั่นก็ได้ก้อยตัวเดียว
อันนี้พานจอดครับพานจอดบุตร
ขายสองบาทเท่าไหร่
บอกเลยอ่ะแกสองบาท
อันนี้ พานแต่งครับพานแต่ง
ของกระต่ายซ้ำ
เอาครับบาทสองครับ รอบสอง
มีป่าไงบ่จัดขึ้นมายวด
มีอยู่เด้ป่าใหญ่มีอยู่เด้แต่ว่ามันบ่ได้มันดอก
โอ้ยมาผิดทางแล้วมาทางนี้เลิก
รอบสองครับผม
เดี๋ยวจอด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 ยืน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 มา ยืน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 
เออเอาขึ้นเอาขึ้นทั้งนั้นเอามามาอีกมา
เออเอาขึ้นแจนี่แจนี่
ยืนยืนยืนจอดยืนยืน
มาอีกจอด
นี่ละ
ไปอีกไปอีกหน่อยนึง
เดี๋ยวพ่อไม่ยังไม่ยังยัง ยืนยืนบัวบัวไป
เออ ไม่เด้อหำไม่เด้อพอแล้วจอดจอดพอแล้วมึงยืนอยู่ซื่อ
โอ้หำเปียกบ้าน
เออเปียกกะยาหำเถอะคุยว่าเปียกกะยามัน
ว้าพิสูจน์แล้ว
พิสูจน์อีก
ไล่เข้ามาไล่เข้ามาโอ้ยกขึ้นแล้วบางนั้น
เอาอย่าไปเยอะ
เอาขึ้นได้ไหมทั้งนี้ บาทสองครับเป็นยังไงครับ โอ้ยแตกสวดสวด
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
พอได้แก้
เออ คืออยู่คืออยู่ บาทสองครับผมหมานคือเก่า
แต่อยู่หมาคือเขาเนาะ
หมานคือเก่าครับบาทสองเบิ่งเอาเด้อ
ประมาณได้ครั้งไม่แล้ว
ปลากระค้างไว้ดอก ขึ้นมาไหมครับ
เอาลูกเอาเมียนี่อยู่นี่เลี้ยงเขากลุ่มบ่ ลากด่างผู้เดียวบ่เป็นเด้
ใครน่าจะสวิงดูดิ
เกิดอุบาทโพดด่างกัน
มาใต้หุบมา
เอาสมบัติ
โอ้เขาจะเอาไปแก้วอัน้
โอ
อันหวกแก้อย่างเนาะ
สองบาทครับเครื่องคู่หนึ่งบัดนี้
ผมพอแล้วบ่
อันนี้เขาเอิ้นป่าอหย่างก็
เอา ปลาซิว
ภาษาอังกฤษเด้อสัน
ปลาซิว
ฟิตซิว
ว่า
บาทสามครับพี่น้อง รอบสาม
บาทสามนี่บ่คือสามบาทเลยเนาะ
รอบนี้มาสามเลยป่ะมา
อันนี้รอบสองก็พ่อพ่อได้อยู่ได้กินครับหมานคือเก่าป่าค้างไว้ พันจดกับพันตายจังไหนเนาะ
คืออยู่คืออยู่ป่าบ่อนอยู่
เออจอดจอดยืนอยู่หั่นละ เดี๋ยวมักใต้วนมาเออ
ย่างไป ย่างไป
บ่ต้องให้มันย่างบ่ต้องให้มันย่างเออวนมาวนมาเลยเอาขึ้นแจนี่เลย
เออ
ย่างไปมึงละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นนายก
เป็นไง
นี่พอดีเบิดละ
เออพอได้อยู่ พอได้พอได้อยู่ได้กิน
บาทแรกมันได้หลาย
บาทแรกมันได้หลายอยู่บาทสองมุดลงขี้ตม
โอ้
กบ
เหยียดชนะสาวเงาะ มันจะใส่ไปแล้ว ซีดลงอย่างสิละ ข้าวขัวแน่น้ำปลาแน่ละคักละ
แซ่บ
เอากินไข่ไปสั่นเนี่ยว่าได้ใส่
เอาถังถัง
ก้อยใส่หัวหิงไข่บอก
<laughs> จะได้เนาะ ขวดด้วยกัน
ไอ้สูสูฮู้บ่เป็นหยังรถรจนาถึงเลือกเงาะ
หมด
ทุเรียนแพง
<laughs> เรียนแรง
ลำไยดิสั่น
ยังก็
ลำไยดิสั่นลำไยยังแพงดิ
เอาน้ำ
หามึงดูค่าตัวมัน
โอ้ย เช้าเมื่อยกินน้ำกินใน เช้าเช้าก่อนให้มันขึ้นมาก่อน
มาบ่ได้ท้องกูน่ะ
เออไปได้มาใส่เลย
จักอยู่หั่นน่ะตรงอยู่หั่นน่ะ
เออ
โอ้ กำไรเงินกำไรทอง
เออ
ท้องกูดิ
เอาเช้าเมื่อยกินน้ำครับพี่น้อง
แท้ บ่เออ
แค่สมัย
จังแล้วแท้ซำนี้
โอ้ ป่า
เรามาถอดเอาเลย
ฮะ นี่มันกินแล้ว
โอ้บ่เป็นแต่หน่อยเด้อครับ
ถอดบ่ได้
หลายเติบ
ไม่เป็นของเจ้าเลย
เออ
ของแท้หรือของปลอม
ของปลอม
ของแท้
อืม
เจ้าจะใส่ไปกลางแดดดิ มืดครึ้มกับย่าเจ้าสาบานไฟไว้อยู่บ่
โอ้ย ว่าดอกเว้ย
<laughs> ไปกินเยอะไสมาเมากัน
ข้างเฮือนไผเด้อ ฮะ ไปข้างเฮือน
เมาข้างเบิดมือ
อืม
ข้างข้างเฮือนไผ
ข้างเฮือ
ข้างเฮือนไผ
ข้างเฮือ
ข้างอยู่ไสข้างเนาะ
มีมีด้วยเดียวภาษาน้อยคุณบ่มีบ่มีได้แหน่ป่าวะ
หน่วยหุ่นบ่แห้งเบิดแล้ว
เออ แห้งไปแล้วโอ้คือแห้ง
แห้งเบิดแล้วมันอันนั้นเนาะ
บ่
ไปทราบจอดปะ
สาวหน่วยมันอยู่น้ำ
โอ้ยซ้ำนี่ก็ปานใดแล้ว
เฮากระจุ่มแต่ไม่ลงตัวเฮาก็
โอ้ซ้ำนี่ก็สิกินเบิด
เออ
สองสามถ้วยพุ่น
เออใส่หอมหลายๆเออโอ้เสาว่าซั่น
สองสามจานพุ่น ซ้ำนี่ก็ เนี่ย
ไม่แหละ
แกไปนี่ก็บ่ได้บ่ได้ไหลเพราะว่ามันนั่นเบิดแล้วมันมุดมันนั่น
เออ
แล้วจ้างเจ้าบ่มุดเพราะว่ามันเบิดแหละ
จังว่าเบิดล่ะ
เบิร์ดนั่นล่ะ
คันสิว่าเบิดก็บ่อันนั้นดอก
เออ
บ่แม่นยังว่าเหือหยังเด้ยางตาย
เอาซ้ำนี่ล่ะครับคลิปนี้ก็ดี แม่นบ่หือ
<laughs> ปล่อยคนอีสานบ่ฮู้จักที่แล้ว
คันภาษาบ้านเฮาก็พากิตู้หั่นแหล้ว
อืม
ผู้ชายคิดก็ม่วนใส่ม่วนใส่นี่เด้อคุณ
โอ้ย ผู้บ่าวอินดี้ มาหาอยู่หากินครับ ตามท้องให้ท้องนะ
ไอ้เนาะน้องสลายกับในการนั่นเนาะ
เบิดน้องบ้านเฮาก็แล้วเท่านั้นแหละ
อืม มันก็แม่นผักหนอกอ่อนนี่กัน
เออผักนอกหั่นล่ะ
ว่ามันอ่อน
กินไปโลด เขียวก็มีตัว
บ่เกี่ยวเอื้องว่า
คันมักบ่อยแล้วบ่จัก
ฮอดบ่จับ ฮอดบ่จับเพิ่นจนว่า
โอ้ยมันมันต้องหูจักไปหยัง
ก็ถึงได้เป็นคือว่า
บ่ให้บ่ให้แต่หมอเอ้จังน้อยต่อไปก็เฮาเลยสิโลนออกเบิดเขียวทั้งหน้านี่
แต่ว่าพยายามหนังเทียมพยายามดีดิ
เออ
บ่ได้ยำม้วนๆคือเอาซื่อๆขนาด
คืนเอาเลยบ่
บ่ บ่ค่าคอแล้ว
เดี๋ยวมาปานนี้เบิดแล้ว
บ่มีว่านายทั้งนั้นน่ะ
อืมทำผักหนอก
นี่ครับ ไปบกบกน้อยผักนอกบ้านเฮา
มีเป็นยังมีบ่
มีอยู่บ่หำ บ่ซ้ำกันบ่ เอาเอา
เจ้าคือเก็บได้จังซี่วะ
ห่วย
แสดงว่าเจ้าคนอีสานนี่ โอ้เอาฮอดผัก
เอาฮอดผักกูด โอ้ยน้อง บึงน้องสลาย
กลายเป็นทุ่งหญ้า ออกมาลงสนามบอลได้ดิ
เด้อครับหมักว่าพี่น้อง เห็นอยู่บ่ล่ะ อยู่ใส่ละหน่วยมัน ไปไปแล้วมาแล้วหุ่นน่ะ นี่คือน้ำมดแดงครับพี่น้องไปใส่ก้อยปลา
มันอันเนี้ยก็ <coughs> เนี่ยก็พาขี้ริ้วห่อท้องเนี่ยฮะ
บ่ ผู้ใดว่าคืออันนั้น คือกับมันแล้วมันได้ขึ้น
นี่แหละซื้อซื้อเนี่ยมันซื้อเข้า
โอ้คือรู้แหละ ปอลงมาปอลงมา
เดียวดิบ่
โอ้ยเอาอีกอันทั้งทั้งพุ่นน่ะ จัดเอาไหนเอาไว้ใส่ได้ไหม
เอาไหมไหม
กระสอบมาโอ้ยอย่าเฮ็ดหางมันแตกเด้อ
แต่มึงก็ตัดตัดเอาแต่อันนั้นมาเจาะอัน
อืมโอ้ยหางมันแตก
มันตื่นแล้วมันตื่นแล้วตอนนี้ ที่บ่หักบ่เฮ้ย
โอ้ยไฟฟันอย่างคุณ
โอ้มึง
โอ้มันบ่ได้แล้ว
ไปบ่ฮอด
มึงสิฟันมันได้ซะบ่บาด
โอ้แตกไปแล้ว
เอาไปหุ้งหุ้งกระสอบไปใส่หัง
เอาเอาเนื้อผ้าลงมาแม่
เอาไหมมาไหม
เอาต่อเอาไปก่อน
เอะเอะเอะ
ไหวครับคุณ
ป่านนี้ปั๊บลงมันนี่ไง
ซิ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 ทั้งเงาเงามันพี่
ว่าใครไปเลย
โอ้ หูลงบ่ได้มดแดงน่ะ
มีสองหางดิ
หางหนึ่งแตกแล้ว
โอ้ยหังนี่กับปันแล้ว
แตกออกหมดแล้ว
หยัดลงดู
เออเออเออ
บ่พอมดแดง ปล่อยปลาซิว แล้วเรียบร้อยแล้ว
นี่กา พระเขาก็ยันเบิดอยู่
เออ <laughs> แซ่บเลย
น้องแม่แต่พริกแดงๆสดๆเลยเนาะ
แม่แนวรองไงแตงนะแม่
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว ตามคิวตามคิว
ก้อยปลาซิวก้อยปลาซิวครับ โอ้แซ่บหลาย
โอ้พริกแดงๆมาเอาอันนี้ก็เนาะ
อืม
เสียบไปไหนยังบ่ได้กินอยู่
บ่
แซ่บอยู่ ก้อยไก่เนี่ยแซ่บกว่านี้อยู่กว่า ได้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 หลายมันออกคือตายเชื่อมึงได้ได้หลาย เชื่อเขากดให้กดไล่ให้หลายเอาเอาไก่มาก่อน
กระโดดไหม
เอาผักกระดองมานะ
กระโดด
ว่าเขาไล่ให้หลายปะจ๊ะ ถ้าแม่นเอาไก่มาก่อย
<laughs>